ครับผมกับสวัสดีชาว FC ช่องรถมือ2สุโขทัยนะครับวันนี้เรามีของสวยๆมาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมวันนี้นะครับเป็น Isuzu Dragoneye นะครับปี 45 นะครับคันนี้เป็นตัวพิเศษเป็นตัวท็อปเลยนะครับเดี๋ยวเราดูเล่มทะเบียนกันนิดนึงนะครับผม เล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียน 2545 นะครับป้ายทะเบียน 8083 ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา พาชมตัวรถโดยรวมรอบคันกันก่อนนะครับตัวรถโดยรวมรอบคันนะครับสีสันสวยเลยนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับสีสัน 90% นะครับ หล่อมาแต่โรงงานเลยนะครับคันนี้ติดสเกิร์ตมาให้นะครับติดมาจากโรงงานนะครับคู่ตัวเขาเลยครับทรงสวยครับผมน่าใช้งานนะครับล้อแม็กก็คู่ตัวครับผมคันนี้เดิมๆครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมหล่อเลยครับผมดูด้านหลังนะครับด้านหลังมือเปิดท้ายเป็นมือเปิดกลางนะครับกระบะแม็กไลเนอร์มีให้ครับผมกันชนหลังมีให้ครับยางอะไหล่มีให้ครับผม โอเคครับดูด้านหลังนะครับจะมองมุมไหนก็สวยนะครับคันนี้ สีสันถือว่าโอเคนะครับเรียบร้อยดีครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะครับผม ดูภายในนะครับดูสีสันใกล้ๆกันนิดนึงนะครับคันนี้ยางดีนะครับยางดี4เส้นเลยนะครับยางเท่ากันหมดเลยนะครับใช้ยาวเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราดู ครับภายในนะครับไล่ไปตั้งแต่แผงประตูเลยนะครับผม ภายในนะครับแผงประตูสวยครับผมตามสภาพการใช้งานนะครับผมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมโอเคครับหน้าปัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเลขไมล์ประมาณ 200,000 นิดๆนะครับผม คอนโซลสวยนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมีติดพระนิดหน่อยครับร่องรอยขนาดนี้ไม่น่าเกลียดครับผม โอเคครับแผงประตูด้านซ้ายนะครับสวยครับไม่ฉีกไม่ขาดครับผม ดูเบาะนะครับฝั่งคนขับนะครับสวยครับผมตามสภาพการใช้งานครับฟองน้ำยังแข็งเลยนะครับผม สวยนะครับสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ด้านซ้ายก็สวยครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังนิดนึงนะครับผมด้านหลังนะครับเบาะครับผมเรียบร้อยครับ ไม่ฉีกไม่ขาดครับผมด้านบนนะครับผ้าหลังคานะครับผมไฟอ่านหนังสือภายในเก๋งนะครับก็ติดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเช็คระบบนะครับ กระจกไฟฟ้ากันนิดนึงนะครับผมโอเคครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับผมเราดู ไฟฟ้านะครับระบบปรับนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับมอเตอร์ ทำงานปกตินะครับผมระบบมองข้างนะครับ โอเคครับผมดูครับ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับกระจกข้างนะครับผมดูฝั่งซ้ายกันนิดนึงนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายครับผม ขึ้นลงได้ปกติครับผม โอเคครับผม เราดูกระจกนิดนึงนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม คันนี้นะครับภายในนะครับแอร์เย็นนะครับวิทยุนะครับคู่ตัวนะครับโลโก้ของ Isuzu เลยนะครับผมยังมีสัญญาณอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ฮะอนุรักษ์ไว้นะครับผมโอเคครับดูแชสซีนะครับแชสซีสวยทั้งเส้นเลยนะครับหมายเลขตัวถังนะครับคมชัดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมด้านหลังนะครับยังติดมาจากโรงงานยังมีอยู่ครบนะครับผม โอเคครับผมด้านหลังนะครับดูเฟืองท้ายนิดนึงนะครับเฟืองท้ายนะครับแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับผมยางอะไหล่มีให้ครับผม เดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม กระบะแม็กไลเนอร์ยังสวยเลยนะครับคันนี้ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เครื่องสตาร์ทติดนิ่มนะครับผมเมื่อกี้มือไปโดนนิดเดียวนะครับจะติดอย่างเดียวเลยโอเคครับผม ฟังเสียงนะครับ เดินเบารอบเครื่องนะครับผม โอเคครับผม <laughs> ครับผม โอเค ฟังเสียงเดินเบารอบเครื่องกันนิดนึงนะครับผม ครับผม เสียงเดินเบารอบเครื่องนะครับปกติครับผม เดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมกันนิดนึงนะครับ ตามซอกตามมุมนะครับผมตามซอกตามมุมนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับผม เดิมๆนะครับสีสันเดิมๆของเขานะครับมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเป็นปกตินะครับของรถมือสองนะครับผม โอเคครับผม เครื่องครับไม่ไอไม่พ่นเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ครับผมทดสอบนะครับ Isuzu Dragoneye นะครับปี 45 นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวพิเศษนะครับผม อันดับแรกดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับใช้ได้ปกตินะครับ เลขไมล์ประมาณ 200,000 กว่าโลนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรา ลองศูนย์กันนิดนึงนะครับผม รถเยอะนะครับเดี๋ยวลองศูนย์กันนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งหน้ารถให้ตรงนิดนึงครับ โอเค ครับผม โอเคครับผม ศูนย์ก็ถือว่า โอเคครับผม เดี๋ยวข้างหน้านะครับเป็นทาง สูงๆต่ำๆนะครับรอยต่อคอนกรีตนะครับผม เดี๋ยวลองเช็คกันนิดนึงนะครับผม ช่วงล่างนะครับ หนึบแน่นนะครับผมโอเคครับผม ถือว่าโอเคนะครับช่วงล่าง ภายในก็แอร์เย็นนะครับระบบอะไรใช้ได้แทบทุกจุดเลยนะครับลองศูนย์นะครับอีกที ก็ถือว่าดีนะครับ ทางโดดๆนี่ศูนย์ก็ยังคุมได้อยู่นะครับผม กระจกอะไรใช้ได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวรถจอดนิ่งๆจะเทสให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ฟังเสียงนะครับเฟืองท้ายนะครับไม่หอนนะครับ เฟืองเกียร์ก็ไม่หลุดนะครับผมรถ แน่นๆนิ่งๆเลยนะครับผมเดี๋ยวข้างหน้านะครับเราลองทางโค้งกันนิดนึงนะครับผม ตอนนี้นะครับเข้าสู่เส้นทาง โค้งนะครับผม เดี๋ยวทดสอบนะครับพวงมาลัย power นะครับ แท้จากโรงงานเลยนะครับคันนี้ขับเบาๆนะครับมือเดียวนี่ control ได้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็เข้าโค้งกันต่อเนื่องเลยนะครับผม หน้าก็จะเป็นโค้งหักศอกนิดนึงนะครับ ต่อเนื่องครับผม โค้งก็ ทำได้ดีครับปกติครับผม ขับมือเดียวนะครับ ถือว่าดีครับผม อัตราเร่งก็ดีนะครับผมคันนี้ อัตราเร่งดีเลยครับรถเดินดีครับผมภายในแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยวถึงที่หมายนะครับ สรุปให้ฟังโดยรวมอีกทีครับผม โอเคครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ Isuzu Dragoneye นะครับเครื่อง 2,500 Turbo นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวพิเศษด้วยนะครับผมแต่งหล่อมาจากโรงงานเลยนะครับมีสเกิร์ตมีกับข้างให้นะครับผมอัตราเร่งดีครับคันนี้อัตราเร่งดีเฟืองท้ายนะครับไม่หอนเฟืองเกียร์ไม่หลุดนะครับช่วงล่างแน่นนิ่งครับขับปกตินะครับภายในแอร์เย็นนะครับวิทยุมีให้นะครับทรงสวยหล่อนะครับสีสัน 90% นะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้เติมน้ำมันอย่างเดียวเลยครับผมสวยๆหล่อๆเลยนะครับผมหากพี่ๆนะครับที่เคยสอบถามกันเข้ามานะครับคันนี้ให้ทันนะครับอย่าให้พลาดนะครับผมเพราะว่ารถเริ่มหายากนะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับผมเริ่มหายากเข้าทุกทีนะครับ เดี๋ยวผมนะครับขอเปิดราคาเลยนะครับเปิดราคาคันนี้นะครับผม Isuzu Dragoneye นะครับปี 45 นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปตัวพิเศษนะครับเครื่องยนต์ก็คือ D-Max ตัวแรกนะครับก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เนาะไดเรกครับ เครื่องจอมอึดยอดประหยัดนะครับซ่อมถูกนะครับ 2,500 นะครับประหยัดสุดๆเลยคันนี้นะครับขอเปิดราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่ 155,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ 155,000 บาทหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้พี่ๆกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ